เอาละครับหลังจากที่กู้เจ้านมเย็นเสร็จนะครับจานวุฒิก็ เกาทางครับ เกาทางให้รถวิ่งต่อนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้รถข้างล่างวิ่งขึ้นมาข้างบนครับ เดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วนั่นนั่นนะ นู่นนะ เจ๊ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแขวให้เนี่ย อืม
เปลี่ยนอะไรนะคะ
เปลี่ยนฟันนะเปลี่ยนฟันนะ
ไม่รู้เลย
ฟันหลอ
<laughs> ฟันหรอ
ฟันโลเด็
หาหมอฟันด้วย <laughs> อู้ อืมก็แกไม่เห็น คันล็อก ไม่รู้จะดันขึ้นหรือเปล่านะมันจะ เดี๋ยวเอาข้างล่างให้หมดก่อน ไอ้ก้อนนี้ก็อันตราย ทำไมมันชอบมาช่วงเวลานี้จริงๆเลย อู้ เสียงดังฟังชัด มา น่าจะมีลื่นแล้วเพราะว่า โคลนยังติดอยู่นะครับ เอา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  ดันช่วยดันช่วยดันช่วย ดันช่วยดันช่วย โคลนยังติดล้ออยู่ครับ อ๋อมา ไล่บ้างนะไล่บ้างยังลื่นเอา เออ เสียค่าดันด้วยนะคันละขวด <laughs> โอ้คันนี้ลั่นแน่นอนนะ ยกดำมาเลยครับ มาด้วยความมั่นใจ นี่ นี่ ไม่น่ารอด เอาโอ้ยฝนจะมาอีกแล้วนี่ เอามาช่วยคันนี้ก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น เอาเดินดันเลย โอเคปลอดภัยคันนี้ ขอร้านนี้หน่อยล้มอ่ะ <laughs> อาจจะดันขึ้นทีละคันเลยนะครับตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งสอง สามสี่ อ้าวอ้าวเป๋เป๋เป๋ ไป โอ้ลมแรงมากเลย อ้าว สงสัยมาช่วยอีกคันแล้วมั้งนั่น ว้าวดูซานมาช่วยแล้ว อ๋อดูซานเอาโซ่มาให้ครับ เอาปาด มาไอ้หนุ่มน้องโบด นี่แหละงานหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ สับระเบิดสับระเบิด เออเออนั่นละ เออไป เบรกสองครับโอ้ลื่นครับ คนจะล้มไม่เอาคนจะล้มไม่เอาเอา เกียร์สองมาเลย <laughs> กดยังไงก็ไม่มาครับ เอาคันนั้นมาก่อนไหม เมกาอ้าวเป๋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  มา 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 ฝนจะตกแล้ว
ตกแล้วเนี่ย หยุดลงหัวแม่แม่
ฝั่งนู้นก็หมอบแล้ว เอา ตกอีกแล้วครับ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยท่านเทวดานี่ไม่เห็นใจ คนทำงานเลยเว้ย โอ้กันนี้ เจ็ด อี ตัวนี่ ราชาดิน โอ้ย ดูล้อครับ ฮะ
โซ่หลุด
อ้าวโซ่หลุดอีก
นู่น
สายนี่โซ่หลุดเหรอ
แล้วนี่ ไม่ใช่มันยัง
อ๋อ
เลย
งานเข้างานเข้า
เห็นยังคะ
โซ่หลุดแล้วตกแก
โซ่หลุด ขาเป๋เลย
มามา
มันมีใครช่วยเลย
เออ
โทรศัพท์พี่ถ่ายไม่ได้แล้ว แบตหมด ไม่ให้ถ่าย
ไอ้นั้นก็โซ่หลุด
ไปเดินอยู่
โอ้โหควันโอ้โห เออ เออควันออกดีไว้กันเนี่ย เออไปหมดแล้ว ยินดีกับผู้ประสบภัยด้วย
คุณ
ไปแล้ว
ช่วยตัวเองอยู่เลยนะ ไม่มีใครช่วยเลย ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน
อืม เอาคันนี้ไปช่วยด้วยนี่ กำลังใส่อยู่ครับ จะใส่ได้แล้ว ผมคงไม่ลงไปนะครับโอ้โหเพราะว่า ถ้าลงไปนี่ดินติดเต็มเลยแหละ คันนี้ก็ตกบ่อยนะคันนี้นะเพราะว่าโซนไปแล้ว เหมือนจะเอามาใส่ข้างบนหรือเปล่า น่าจะเอาโซ่มาใส่ข้างบนครับ โซ่อาจจะขาดก็ได้นะครับเนี่ย โซ่ขาดมาเสีย
น่าจะโซ่ขาดครับ
อ๋อถ้าโซ่ขาดต้อง
ผมมาเอาแก๊สเป่า
ขึ้นมาข้างบน เจอกันใหม่ครับ